นี่แล้วก็ ตักข้าวมาข้าวหวานมาอย่างละหนึ่งอย่าง นี่เลย ไปยกบาทประทานมาเลยหนึ่งบาทนั่นแหละไม่ต้องข้าวหวานนั่นแหละยกมาหนึ่งบาท นั่นแหละยกหนึ่ง จัดไป ถ้าถ่ายไม่ดีโดนอัดรางวัล ที่รัก เราตั้งใจแล้วก็ ถวายนะ
แม่ขยับถอยหลังนะไอ้แม่ขยับถอยหลังจะเห็นกูอยู่
ถวายผ้าป่า ถวายข้าว
เออถอยหลัง
พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ถวายข้าวเปลือกพระแม่โพธิ์ศพตามลำดับ พิธีกรอยู่ไหนเอ่ย มาว่ากล่าวหน่อยเร็ว
เยี่ยมว่ากล่าวหน่อย
กล่าวถวายผ้าป่าก่อน
มาได้ก็บุญแล้ว
อ้าวถวายผ้าป่า
เดี๋ยวมันสิหอบ ไม่อยากพูด
ขอถวายผ้าป่า สก่อน นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อะโหพุทโธ
อะโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อะโหธัมโม
อะโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
อะโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่
พระ
บังสุกุละ
จีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้ง้หลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสกุล จีวร กับทั้งของอันเป็นบริวาร
กับทั้งของอันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ขอเชิญร่วมอนุโมทนาเพื่อทุกตนทุกคนเด้อเจ้าค่ะ
ขอเชิญร่วมอนุมาทุกคู่ทุกตนด้วยเจ้าค่ะ สาธ
ประเค นุ ยกประเคนแล้วท่านพระพิจารณาผ้าบังสุกุล
เชิญเลยจ้ะคุณลุง
ข้าว พระป่าถอย เอาข้าว
เอาพาเข้า